ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ FMSCT Thailand Supercross 2021 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 10 วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2564 ครับณสนามชลกรแลนด์พลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และรางวัล holeshot นะครับ MX House Thailand มอบ 5,000 บาทในรุ่นนี้นี่คือรุ่น MX 254นี่คือบรรยากาศบริเวณหน้า gate start นะครับนักแข่งทั้งหมด 20 คน 20 คันด้วยกันนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ และ ตอนนี้ใกล้ที่จะถึงเวลาแห่งความมันความระทึกใจแล้วครับ เกมการแข่งขันในรุ่นนี้ต้องบอกว่านักแข่งนั้นมากหน้าหลายตาครับมาทั่วทั้งประเทศนะครับมาพบกันในรุ่นนี้เลยครับ MX 254เอาละครับมารู้จักนักแข่งครับหมายเลข4ครับกฤษฎากรนพพันธ์ครับนี่คือครับมาจากฮันเตอร์มอเตอร์สปอร์ตชัยยัน MX แคมป์ทีมจันทบุรีครับอกอามานลาเต้ครับจากนราธิวาส7ชยางกูลโกษาจันทร์วังน้อยมอเตอร์ครอสทีม10รัฐพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม12อัครเดชอาสายุทธครับจาก ST ชัตเตอร์คาวาอิศรีประจันรังสิตฟิตเนสอุประเวศนครราชสีมา23วิศรุตสารงามครับจาก K45 แม็กซิมาร็อกช็อป CTR สมุนไพรพรหมรังสีทีม25ชัยนันท์ชัยรบครับจากบุญส่งคอนกรีตพิจิตรครับ26เศรษฐพงษ์เมธมงครับจาก DRTC มหาสารคามนายกออยเอกกี้เลสซิ่งบอยอภิชาติป้ายไอเดียน้ำดื่มยางนา GY คาวอต JC กระดาษทีมครับ34วันเฉลิมกันเฉยครับ TR ทีม TR Insulation AITL TEST IRC IRC สิทธิผลกรุ๊ปเพิ่มกับเปียกนิคมพัฒนาครับณัฐพลปัญญาเครือครับจากสิงห์ทองฝั่งคาราวแดงพรพลงามการครับจากสิงห์ทองฝั่งคาราวแดงณัฐพลณัฐวุฒิคำผงสอนสิริเจริญสุขครับสุเมธขจรนิตเตโชดมมีแสง99รัชชานนท์111ธนรัตน์พานิชไทย115นัชชาเสนาภุรม144คมกฤษชุชนะ219วีรพัฒน์วาสนาทั้งหมด20คันด้วยกันครับ เอาละครับตอนนี้ เสียงสตาร์ทดังสนั่นขึ้นมาแล้วครับ30วินาทีกำลังจะชูขึ้นครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าแชมป์ประเทศไทยนั้นเป็นใครนะฮะ เรารู้อยู่แล้ว
ต้องลุ้นกันเลย
เรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลำดับจากนี้นะครับเกมการแข่งขันจะรักษาแชมป์ประเทศไทยอย่างสมศักดิ์ศรีหรือเปล่า
เอาละครับ
จากสมุนไพรพรหมรังสีใบให้ก็ได้
นี่ หมายเลข23ใช่ไหม
ครับผม
เอาละครับ5วินาทีครับ ออกไปแล้วครับตอนนี้ออกไปแล้วครับต้องจับตาดูให้ดีครับมีคันสีแดงๆส้มๆออกข้างหน้าไปหรือเปล่าครับนี่ฮะหมายเลข111ธนรัตน์พานิชไทยหรือเปล่าครับดูให้ดีครับนี่ครับโอ้โห111ธนรัตน์พานิชไทยครับมาแล้วครับขึ้นหัวขึ้นมาเลยครับและนี่ครับหมายเลข7หรือเปล่าครับที่พลาดล้มไปครับแต่ต้องมาดูกันครับตอนนี้111ธนรัตน์พานิชไทยขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วครับ111ธนรัตน์พานิชไทยและตามด้วยนะครับหมายเลข26ครับเศรษฐพลเมธมนครับ นี่ฮะยังเกาะกลุ่มกันเข้ามาครับยังดูไม่ออกว่าใครดูหน้าดูหลังครับตอนนี้ครับ111ธนรัตน์พานิชไทยนั้นขึ้นมาแล้ว26ครับเศรษฐพงษ์เมธมนครับจาก DRTC มหาสารคามและก็ที่3นั้นต้องมาดูกันครับว่าเป็นใครนะฮะนี่ฮะโอ้โหน้องปลื้มครับ35ครับณัฐพลปัญญาเครือครับจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงครับและยังมีหมายเลข23ครับวิศรุตสารงามเข้ามาในกลุ่มด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเป็นใครครับที่ขึ้นมาโผล่เป็นคันแรกนี่ฮะมาแล้วครับ111ครับตามด้วย35ตามด้วย26 23 25แล้วก็มีหมายเลข55ครับตามมาแล้วครับโอ้โหหมายเลข55คือสุเมธเขจรนิดครับจากชัยภูมิ หมายเลข11นั้นยังใช้ลายในนะครับส่วนลายนอกนั้นตกเป็นของใครครับนี่ฮะโอ้โห35หรือเปล่าครับนี่ฮะ1เอา35พยายามขึ้นมาแล้วครับ35ได้ลายด้วย35จากณัฐพลปัญญาเครือครับนี่ฮะจิงสองฝั่งคาราบาวแดงเสียงน้องเสดำเสียพลโรงแรมมุกดาวีโรงแรมเคียงขงโรงแรมแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มครับมาแล้วครับ35ครับมาแล้ว เอาละครับต้องเป็นกำลังใจให้กับ35ครับณัฐพลปัญญาเครือวันนี้มาดีจริงๆครับเสียน้องสิงห์สองฝั่งก็มาด้วยครับโอ้ย หมายเลข111ครับ ธนรัตน์พานิชไทยนั้นเสียตำแหน่งให้กับหมายเลข35ไปแล้ว และที่ตามมานะฮะหมายเลข23ครับนี่ฮะชุดสีเหลืองๆครับวิศรุตสารางามครับจากเคซีราแม็กซิมาร็อกช็อปซีราสมุนไพรบงศรีจัดวันทีมครับมาแล้วครับเอา23ครับวิศรุตสารางามนั้นขึ้นมาแล้วครับวิศรุตสารางามนั้นขึ้นมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับวิศรุตสารางามนั้นรุดระนาดได้เร็วครับนี่ฮะและเขากำลังที่จะไล่ ตำแหน่งขึ้นมาจากคว้าที่หนึ่งเลือกได้หรือเปล่าครับนี่ฮะแชมป์ประจำสนามครับ หมายเลข35นั้นยังคงโอ้โหเหนียวแน่นเลยทีเดียวครับหมายเลข23วิศรุตสารางามนั้นก็พยายามที่จะไล่ขึ้นตำแหน่งให้เร็วที่สุดครับ ไว้ใจไม่ได้ครับสำหรับหมายเลข35ครับมาแรงเหลือเกินครับณัฐพลปัญญาเครือครับเข้าลายในได้อย่างรวดเร็วครับ หมายเลข23นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยครับนี่ฮะ และเขาต้องการที่จะ เป็น the winner ประจำสนามและแชมป์ด้วยนะครับนี่คือหมายเลข 23 วิศรุตสารางาม ขึ้นมาแล้วครับรอๆเลยครับ2คันนี้ครับจับตาดูกันให้ดี 35 ณัฐพลปัญญาเครือครับจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงส่วน 23 ครับนี่ฮะเขารูดระนาดมาฝั่งขวาครับแล้วได้เร็วด้วยครับได้เร็วด้วยและโดนปิดลายด้วยหมายเลข 35 ปิดลายครับโอ้โห 23 พยายามขึ้นมาขึ้นได้หรือเปล่าครับมีมองหน้ากันเล็กน้อยไม่เป็นไรครับปิดลายครับเรียบร้อยครับหมายเลข 23 ขึ้นมาครับจากเค15แม็กซิมาร็อกช็อปซีรีสมุนไพรพงรังสีครับจัดวันทีมนี่หมายเลข 23 วิศรุตสารงามทำได้ดีครับทำได้ดีครับหมายเลข 35 หลังจากเสียตำแหน่งไปก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาครับจะต้องดูว่าน้องปลื้มครับ 35 ณัฐพลปัญญาเครือนั้นจะไล่ขึ้นมาได้หรือเปล่าครับต้องจับตาดูกันให้ดีครับละสายตาไม่ได้คู่นี้มีลายในลายนอกครับเรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วด้วย เอากลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับตอนนี้ต้องจับดูโอ้ไม่ได้ครับโดนเอาคืนครับนี่ฮะหลังจากขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ35ขึ้นมาได้แต่โดนวิศรุตสรางามเอาขึ้นมาครับ35ยังต้องใช้ความพยายามในการไล่ล่าต่อไปครับนี่ฮะโอ้โหหล่อๆเลยทีเดียวครับ23วิศรุตสารางามครับ แม่ เกมความมันเกมความระทึกใจในรุ่นนี้ครับ MX 254 ครับและนี่คือรายการ FMSCT Thailand Supercross นะครับ 2021 ครับเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสุดท้ายครับนี่ฮะโอ้โหนัดชิงดำเลยครับ35 วิศรุต อ๋อ23 วิศรุตสารางามครับ35นั่นคือณัฐพลปัญญาเครือ ณัฐพลปัญญาเครือยังไม่ลดละความพยายามครับ23ก็ต้องหนีการไล่ล่านะครับจากหมายเลข35ครับ หมายเลข111ครับนี่ฮะธนรัตน์พานิชไทยยังสู้อยู่กับหมายเลข25ครับชัยอนันต์ชัยรถจากบุญส่งคอนกรีตครับคู่นี้ครับจะมันยังไงต้องติดตามกันยาวๆเลยครับนี่ฮะ111ธนรัตน์พานิชไทยเล่นลายในครับส่วนลายนอกนั้นอยู่เป็นตกของหมายเลข25ครับชัยอนันต์ชัยรบครับนี่111ธนรัตน์พานิชไทยนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับน้ำอึดน้ำทนนั้นต้องบอกว่า25ชัยอนันต์ชัยรบนั้นก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับนี่ฮะมาดูกันครับโอ้โหมองหลังนิดหน่อยครับลองหลังครับ111ธนรัตน์พานิชไทยต้องมองหลังครับนี่ฮะ25ไม่ธรรมดาครับชัยอนันต์ชัยรบจากบุญส่งคอนกรีตจังหวัดพิจิตรครับโอ้โหนี่ฮะรูดระนาดขึ้นมาแล้วครับ25จะได้หรือเปล่าได้แล้วครับ25ขึ้นมาแล้วครับชัยอนันต์ชัยรบขึ้นมาแล้วครับโอ้ย มันจริงๆครับคู่นี้ครับ อันดับที่1ที่2ครับที่3ที่4นั้นเราต้องดูกันยาวๆครับ หมายเลข25ชัยอนันต์ชัยรบขึ้นมา โอ้โห เชียร์กันเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับกับหมายเลข111นะฮะธนรัตน์พานิชไทยจากน้องว่าครับน้องว่า อัมพันธ์การช่าง IRC DID สัญญาทีมครับนี่ฮะ111ธนรัตน์พานิชไทย และนี่ฮะอยู่ในจอมอนิเตอร์ครับหมายเลข39ครับพรพลงามการครับจากสิงห์สองปังคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเกียงขงโรงแรมแข็งกิติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มครับ23นี่วิสุทธิสารงามครับโอ้โห สุดจริงๆครับวิศรุตสารางาม แล้วก็35นั้นก็ยังโอ้โหหนีไม่ออกครับยังหนีไม่ออกนะครับ35ยังตามมาติดๆครับโอ้โห35นั้นต้องบอกว่าวันนี้นี่ฟิตจริงๆครับฟิตถึงครับ ณัฐพลปัญญาเครือนี่เราดูถูกฝีมือไว้เยอะครับว่า ต้นนั้นดีแต่ปลายเหี่ยวแต่วันนี้ไม่เหี่ยวครับ35ครับณัฐพลปัญญาเครือมาดีจริงๆโอ้โห นี่ฮะลีลาการขับขี่ก็ไม่ธรรมดาฟิตซ้อมถึงครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับนี่ฮะ35ครับ สิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงนี่ เสียน้องมาด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับณัฐพลปัญญาเครือ นะฮะ มากันทั้งทีมครับทีมใหญ่ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจกันครับ35ณัฐพลปัญญาเครือ วิศรุตสารางามนั้นยังนำอยู่ครับ แต่ต้องบอกว่า เหลี่ยมลายการขับขี่นั้นวิศรุตสารางามนั้นต้องบอกว่า ทำได้ดีจริงๆครับจากสมุนไพรพรหมรังสีครับวิศรุตสารางาม23วิศรุตสารางามครับจาก K45 Maxima Rock Shop CDR สมุนไพรพรหมรังสีจัดวันทีมนี่ฮะเขาเลยครับโอ้อยู่ในจอมอนิเตอร์เดียวกันอีกแล้วครับ35นี่ไล่ขึ้นมาติดอีกแล้วเหรอครับโอ้ไม่ไกลแล้วครับ35มีน้ำอึดน้ำทนครับ ไม่ยอมจริงๆครับวันนี้35นั้นมาดีจริงๆ
ก็ต้องขอบคุณครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดปตท.น้ำมันและการค้าปลีกครับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดครับสยามซับเพนชั่นอินโนเวชั่นครับผลิตภัณฑ์โชแกสซี่ผลิตภัณฑ์ยาง IRC อินโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดครับผลิตภัณฑ์โชคอัพ YSS นะครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งขอบคุณสนามชนกรแลนด์สัตหีบชลบุรี TR Insulation ATILT EEST Energy Service B-Boy ระยองบริษัท Insutech MTS ครับ
เอาละครับหลังจากนี้นะครับกระพริบตาไม่ได้แล้วครับกระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวครับจับเป็นคู่นะครับตอนนี้จับเป็นคู่แล้วและวิศรุตสารางามนั้นก็ต้องบอกว่าหนีไม่ออกเลยทีเดียวครับหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือจากสิงห์สองฝั่งนั้นไล่ติดเข้ามาทุกทีครับวิศรุตสารางามต้องหนีครับหนีการไล่ล่าครับแน่นอนครับ35ณัฐพลปัญญาเครือนั้นมาแรงจริงๆนะฮะเสียน้องสิงห์สองฝั่งนะครับมาเชียร์วันนี้นะครับเต็มที่แน่นอนครับสำหรับณัฐพลปัญญาเครือโอ้โห และนี่ครับเห็นหลังไวๆครับหมายเลข39ครับทีมเดียวกันครับพรพลงามการครับจากสิงห์สองฝั่งเหมือนกันครับ และมีหมายเลข10ครับรัฐพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมนี่ฮะรัฐพลกุลบางนะครับขับรถสีแดงนะครับเป็นฮอนด้า เอ้าโอ้โห หลุดไปแล้วครับนี่ฮะหมายเลข39ครับโอ้โหรถดับไปครับรถดับไปครับหมายเลข39พรพลงานการครับรถดับไปแล้วครับโอ้โหรถมีปัญหาด้วย นี่ฮะกล้องตัดมาอยู่ที่ผู้นำครับหมายเลข23วิศรุตสารางามครับนำแล้วไม่ขาดแบบนี้มีเฮแน่นอนครับ35มีเฮแน่นอนนะฮะ โอ้โห เชียร์กันเสียงแหบเสียงแห้งไปเลย วิศรุตสารางามครับ วิศรุตสารางามจาก K45 Maxima Rock Shop CDR สมุนไพรพรหมรังสีครับจัดวันทีม เกมการแข่งขันทั้งหมดนะครับ13 นาทีบวกกับ2รอบสนามนะครับเกมการแข่งขันตอนนี้ก็ผ่านไปกว่าครึ่งแล้วครับ และเราเห็นหมายเลข6ไวๆนะครับนี่คืออามานลาเต้ครับมาไกลจากนราธิวาสเลยทีเดียวนะครับและยังมีหมายเลข7ครับชยางกูลโกษาจันทร์ครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับ เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ23วิศรุตสางามยังนำอยู่แล้วก็ไล่นอกรอบนะครับหมายเลข7ชยางกูลโกษาจันทร์ไปแล้ว เหลืออีก3นาทีเท่านั้นครับ3นาทีกับ2รอบสนามครับ เราจะมาดูกันว่านะครับผู้ชนะเลิศประจำสนามและแชมป์นั้นจะเป็นของใครนะฮะที่แน่ๆที่เราเห็นอยู่ชัดๆตอนนี้นะครับผู้นำ อยู่นั้น เป็นหมายเลข23ครับวิศรุตสาลางามครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงของอันดับของผู้นำครับวิศรุตสารางามนั้นยังใช้ความพริ้วไหวนะครับ ของท่วงท่านะครับความหล่อเลยในทีเดียวนะครับในการขับขี่ต้องบอกว่า นี่ฮะลีลาของ ผู้ชนะเลิศเนี่ยก็เอ้าก็ยังมีหมายเลข35ไล่ตามอยู่ครับแล้วตามติดด้วยนะฮะ หนีไม่ออกครับหนีไม่ออกจริงๆครับวันนี้หมายเลข35นั้น ต้องบอกว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับณัฐพลปัญญาเครือครับจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงนะฮะตอนนี้ไล่น็อกรอบแล้วด้วยนะครับ23วิศรุตสลางาม ทำการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ35ณัฐพลปัญญาเครือก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ การแข่งขันนั้นมาอยู่ของช่วงท้ายเกมครับ เหลืออีกประมาณ2นาทีกับ2รอบสนามเท่านั้นครับนี่ฮะ47วิศรุตสารางามครับผ่านเข้ามานะครับจากยามาฮ่าหังมอดิฟายยาน้ำระดมพลช้างฟาร์มซานี่ DID โมตุนครับจากจันทบุรีครับหมายเลข47ครับ และ144ครับคมกริชจุงชนะครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับ หมายเลข40ก็โผล่เข้ามาครับนี่ฮะณัฐวุฒิคำผงครับ หมายเลข12ครับอัครเดชอาสายุทธครับจากเอทีชัตเตอร์คาวาอิศรีประจันรังสิตฟิตเนสอุประเวศครับ หมายเลข6ครับนี่ฮะอามานลาเต้ครับมาจากนราธิวาส หมายเลข25ครับโผล่เข้ามาครับชัยอนันต์ชัยรบจากบุญทรงคอนกรีตครับ อามานลาเตตอนนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเขามาที่เท่าไหร่นะครับ เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปและเวลาตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง1 นาทีกับ2รอบสนามแล้วครับ ป้ายบอกรอบ กำลังจะชูขึ้นนะครับ115ครับณัชชาเสนาพิรมครับ47นั่นคือสอนสิริเจริญสุขครับหมายเลข10รัตพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม หมายเลข4ครับโผล่มาครับกฤษฎากรนพพันธ์ครับจากฮันเตอร์มอเตอร์สปอร์ตชัยยัน MX แคมป์ และนี่ครับ มีธงน้ำเงินโบกด้วยครับมีธงน้ำเงินโบกครับ นี่ฮะธงน้ำเงินโบก เอาละครับสองรอบสนามครับสองรอบสนามสำหรับ วิศรุตสารางามครับ สองรอบสนามสำหรับวิศรุตสารางามครับ และสองรอบสนาม สำหรับณัฐพลปัญญาเครือ ระยะห่างระหว่าง23วิศรุตสารางามกับณัฐพลปัญญาเครือนั้นยังอยู่เท่าเดิมครับแต่ก็มีนกรอบ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้มีรถนกรอบอยู่ไปเรื่อยๆตลอดทางเลยทีเดียวครับการขับขี่นั้นต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะมีรถนกรอบอยู่รายทางเหลือเกินครับ แต่ตอนนี้ครับ วิศรุตสารางามนั้นยังเป็นผู้นำ และเหลือไม่กี่โค้งสนามนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งรอบสนามสำหรับวิศรุตครับ แชมป์ประจำสนามนั้นจะตกเป็นของใคร นะฮะ ไม่ต้องทายครับหนึ่งรอบสนามหนึ่งรอบสนามที่เหลือครับนี่คือวิศรุตสารางามครับ23ครับวิศรุตสารางามจากเคซีรีมาแม็กซิมาร็อกช็อปซีเรียสมุนไพรพรหมรังสีจัดวันทีมครับ มาดีเหลือเกินครับวันนี้วิศรุตสารางามครับเขาทำได้ดีครับหมายเลข23ครับน้องเหนือวิศรุตสารางาม35ณัฐพลปัญญาเครือครับจากสิงห์สองปังคาราบาวแดงเสือน้องเสือดำเสือพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเกียงของโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มนี่เลยครับอ้าวโห มันจริงๆครับเกมการแข่งขันของในรุ่นนี้ครับนี่คือรุ่น MX 254 รายการ FMSCT Thailand Supercross นี่ฮะเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยมาจนถึงสนามสุดท้ายนัดชิงดำแล้ว เอาละครับ เกมการแข่งขันนั้นใกล้จะจบลงไปทุกทีครับแชมป์ประจำสนามและแชมป์ประเทศไทยนั้นจะตกเป็นของใครในรุ่นนี้ครับธงหมากรุก กำลังจะชูขึ้นมาครับธงหมากรุกกำลังจะชูให้กับนี่ฮะหมายเลข 23 วิศรุตสารางามครับโอ้ มาแล้วครับนี่ครับและอันดับ2ครับ35ครับณัฐพลปัญญาเครือครับ และอันดับต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องดูกันนะครับว่าอันดับอย่างเป็นทางการนั้นจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะครับนี่คือบรรยากาศของการเข้าเส้นธงหมากรุกนะครับ นี่คือรุ่นที่ต้องบอกว่าเกมกีฬานั้นมันเลยจริงๆครับมันที่สุดที่จะบอกว่าทั้งหมด20คันเยอะที่สุดก็ว่าได้ครับ และตอนนี้ไปพบกับผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่เดียวครับ
กลับมาที่สนามชนกรแลนด์ครับตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับที่นี่สร้างความประทับใจมากมายนะครับและเราก็จะได้เห็นว่าแชมป์ประเทศไทยนะครับมาประกาศกันที่นี่เลยนะครับความมันและความเร้าใจตรงนี้นะครับต้องยกยอดเลยนะบอกว่าทุกคนนะครับมีความสามารถและความเก่งนักกีฬาของเรานะฮะโดยเฉพาะการกีฬาประเทศไทยนั้นก็ให้การสนับสนุนในการแข่งขันผลักดันนะครับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทยนะครับก็ผลักดันเช่นเดียวกันนะครับเราจะมาที่ พิธีมอบรางวัลครับโดยเรามีผู้แทนจาก บริษัทอีโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับจะให้เกียรติมอบยางรถจักรยานยนต์ IRC นะครับทุกรางวัลเลยครับผมขอเรียนเชิญมอบเลยครับ ก็ดีใจและก็ยินดีนะครับธนรัฐพานิชไทยนะครับชัยนันท์ชัยรบ นะครับวิศรุตสารงามนะครับ แล้วก็ณัฐพลปัญญาเครือ แล้วก็ ผู้บ่าวไทยบ้านของเราครับ คุณชายรัชชานนท์นะครับก็ได้ด้วยพร้อมหมวก IRC ด้วยนะครับ ก็หล่อๆกันทั้งนั้นนะครับเด็กๆนักกีฬาของเรานะครับลำดับต่อไปนะครับได้รับเกียรติจากท่านดร.สถิระ เผือกประพันธ์ครับท่านสสนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต8จังหวัดชลบุรีนะครับต้องกราบขอเรียนเชิญท่านให้เกียรติมอบรางวัลเป็นถ้วยรางวัลนะครับให้กับนักแข่งตรงนี้ด้วยนะครับโดยมอบให้กับตำแหน่งที่5ก่อนนะครับ กับธนรัตน์พานิชไทยครับน้องว่าบุรีรัมย์อัมบันการช่าง ICDD สัญญาทีมครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ส่วนตำแหน่งที่4นะครับ เป็นของคุณชายรัชชานนท์ครับ รัชนนท์ศรีปัดครับเฮียเทงมอเตอร์หจก PM อุบลอีสานเจ็ตสกีสิงห์สยามอำนาจเจริญครับผม แม่ผู้บ่าวไทยบ้านจริงๆนะครับก็มาค่อนข้างดีนะครับเมื่อวานนี้บาดเจ็บนะครับแต่วันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนี่คือความฟิตซ้อมของร่างกายนะครับ ถ้าหากว่าไม่แข็งแรงนี่เจ็บมากกว่านี้นะครับก็ยังกลับเข้ามามีโพเดียม top five นะครับตำแหน่งที่3นะครับหมายเลข25ชัยนันท์ชัยรบครับบุญส่งคอนกรีตจังหวัดพิจิตรครับ น้องท็อปนะครับก็ทำได้ดีทีเดียวครับวันนี้ และถัดมานะครับตำแหน่งรองชนะเลิศตรงนี้นะครับ ณัฐพลปัญญาเครือครับ สิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงโขงโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มจังหวัดลำปางนะครับแต่ว่าผู้จัดการทีมเสียน้องสิงห์สองฝั่งนั้นอยู่ที่มุกดาหารนะครับได้นักแข่งจากลำปางมาตรงนี้นะครับ และ ผู้ชนะเลิศครับตอนนี้ต้องบอกว่าวิศรุตสารงาม K45 Maxima ล็อกช็อปสีดาสมุนไพรพรมรังสีทีมกรุงเทพครับ ยังไม่พอนะครับมีทั้ง ยางรถจักรยานยนต์สีแล้วมีถ้วยรางวัลนะครับ PTT Lubricant นะครับให้กับนักแข่งทุกคนนะครับ ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นนะครับและวันนี้นะครับที่สนามชนกรแลนะครับท่านด็อกเตอร์ครับผมต้องขอเรียนเชิญท่านนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับตำแหน่งแชมป์ประเทศไทย มอบดอกไม้ของจ๊อบเมโลดี้วอล์กนะครับ ให้กำลังใจกับนักแข่งแชมป์ประเทศไทยวิศรุตสารงาม เป็นแชมป์ประเทศไทยเกรด C นะครับ ก็เป็นรุ่นน้องลงมานี้และนอกเหนือจากนั้นนะครับเดี๋ยวเชิญท่านด็อกเตอร์ ครับผม เชิญท่านด็อกเตอร์ถัดมาตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งครับเรายังมีรางวัล holeshot นะครับ holeshot 5,000 บาทจาก MX House Thailand จากสนันช็อปครับธรัตน์พาณิชย์ไทย และอีกหนึ่งรางวัลนะครับจากเบสซับบิเมชั่นครับ มอบให้ด้วยนะครับผม ขอเชิญนะห่าง ปานันอยู่ข้างๆนะครับและขอเชิญท่านนายกครับ อยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตเก็บภาพตรงนี้ด้วยนะครับ และนี่คือความสามารถนะครับและก็ ความเก่งกาจของเยาวชนไทยของเรานะครับขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์นะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์สถิระเผือกประพันธ์ครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต8ชลบุรีขอบพระคุณท่านนายกสมาคมขอบพระคุณบริษัทอีโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดและ MX House Thailand ครับขอบพระคุณครับปรบมือหน่อย